เมื่อเฮนรี่ถามว่าพ่อครับ พ่อรับอารมณ์เฮนรี่เวลาอยากดูการ์ตูนพ่อเหนื่อยไหมครับ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเฮนรี่น่ารักจังเลยอะมาแชร์ประสบการณ์นิดนึงว่าเฮ้ยวิถีที่ลูกมันพูดตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ
อ่าเฮนรี่ก็ถามผมพ่อครับพ่อครับพ่อรับอารมณ์เฮนรี่ตอนที่เฮนรี่อยากดู YouTube หรือการ์ตูนอยู่พ่อเหนื่อยไหมพี่ก็กงกงก็คือแต่คือ
อืม งง
เคยบอกใช้คำว่าเหนื่อยกับเขาก่อนหน้านี้คือด้วยตัวเองกำลังเขียนผลงานตัวเองก็เครียดด้วยอะไรด้วยก็คือแบบงอนลูกอะไรเงี้ยแล้วก็โมโหอะไรเงี้ยเราเราบอกเฮ้ยพ่อเหนื่อยนะเสร็จแล้วพ่อก็คงเก็บเข้าไปในหัวสมองเขาแล้วเข้ามาเป็นคำถามกับพี่ตอนเช้า
อืม อ๋อ อื
พ่อเหนื่อยไหมพี่ก็ตอบว่าอืมมันเป็นที่สมองเฮนรี่ยังยังไม่รู้พ่อก็ต้อง
ม
อ่าทำความเข้าใจกับเฮนรี่หน่อยว่าเออเฮนรี่อารมณ์เป็นยังไงอะไรยังไงเงี้ยมันก็มีเหนื่อยบ้างแหละอะไรเงี้ยครับเขาบอกอ๋อเขาก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ปกติเฮนรี่เองเนี่ยจะจะต้องค่อยๆค่อยๆพูดกันไปว่าเออต้องทำอะไรนะขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรเช่นจัดตารางสอนอะไรเงี้ยคือจะจะต้องทวนแต่เมื่อวานพี่ให้เหตุผลเขาไปปุ๊บทุกอย่างมันเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยแล้ววันนี้ก็ยังเป็นอัตโนมัติอยู่เขาก็จะจัดของเขาเองซึ่งเขาน่าจะเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วแต่เราไปเร่งเขามากกว่า
อืม อื
<laughs> ประมาณนี้
ม Nicky รู้สึกว่าเหมือนบ้านบ้านพี่อ่ะมักจะเหมือนกับว่าจัดระเบียบให้ลูกไหมน้องเฮนรี่เก้าขวบคือตีห้าตื่นมาอ่านหนังสือแล้วนะเว้ยเออ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วเขาก็ทำด้วยนะ
คุณพ่อคือคือถามว่ามีมีงอแงไหมมันก็มีบ้างซึ่งเราก็เลยรับอารมณ์เขาก็คือในที่นี้ก็คือเออเขาง่วงอยู่นะเขาเออรี่ง่วงเฮลี่ไปล้างหน้าก่อนไหมครับหรือหรือปล่อยให้เขานอนไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็เดินออกมาทำกิจกรรมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเออพ่อพ่อรอแล้วนะรอดูเฮลี่อ่านหนังสืออ่านกี่หน้าดีครับอะไรเงี้ยเขาแค่บอกวันนี้ขอสองหน้าได้ไหมง่วงอะไรแล้วก็เขาก็จัดการของตัวของเขาเองเดิมทีเราได้ปมมาจากแม่คือเป็นคนที่เป็นระเบียบแต่จริงๆแล้วเขา
อืม เขาเรียกว่าสันดานนิสัยหรือจิตใต้สำนึกของเรามันจะมีความถูกหล่อหลอมมาจากการสั่งสอนของพ่อแม่นั่นแหละแล้วคือเราก็เลยเป็นเราในวันนี้แม่เราเป็นเวอร์ชั่นยังไงนะที่เราบอกว่าเราได้มาจากแม่น่ะ
ใช่ใช่ ละเอียดแต่ละเอียดมากกว่าพี่อีกคือลูกต้องทำอย่างนั้นต้องเป็นแบบนี้ประมาณนี้เราก็จะได้มาตอนที่เราไม่รู้ตัวเองตอนที่ยังไม่ไม่ได้เจอคอร์สเรียนเนี้ยเราก็จะส่งต่อให้ลูกแต่ก่อนเนี้ยคือจะเป็นเป็นเชิงบังคับแต่ปัจจุบันเนี้ยจะเป็นคนที่ อ่าจะไม่ไม่บังคับแหละคือปล่อยไปตาม
อ
ตามสมองที่เขาต้องการ
ืม อือฮึ
เขาก็จะรู้ว่าเออเฮ้ยถ้าเราไม่อ่านหนังสือเราก็จะไม่มีเรื่องเล่าได้คุยกับเพื่อนอย่างเช่นหนังสือการ์ตูนก็เราก็ไม่ได้อ่านหนังสือเรียนแล้วเขาก็จะเอาหนังสือเนี่ยไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังเกี่ยวกับ ดาราศาสตร์เขาไปเล่าให้เขาเพื่อนเขาฟังมาแล้วเขาก็อยากเอาหนังสือไปให้เพื่อน <laughs> มันมันเป็นเชิงที่ปล่อยให้ตัวเองรันไปตามตามที่ลูกอยากจะไปว่าลูกเดี๋ยวเขาก็วางมาเองเดี๋ยวโดยโดยที่เราไม่ต้องมาเฮ้ยคุณอยู่ต้องทำเหมือนที่แม่ให้เราทำ
อืม แล้วแล้วพอน้องเฮนรี่ถามแบบนั้นเรารู้สึกดีปะ
ดีใจมากคือ
เออ
ลูกวัยเก้าขวบแค่เนี้ยถามว่าเราว่าเหนื่อยไหม วันนี้เหนื่อยไหมอะไรเงี้ยคือไม่เคยคิดเลยว่าลูกเก้าขวบจะคิดได้ลึกขนาดนี้ละเอียดมากกว่าคุณพ่อที่แม่งคุมอารมณ์ไม่อยู่อะไรเงี้ย
คือคุณพ่อคุณแม่มักจะดีใจนะเวลาที่ลูกแบบเกินอายุอ่ะเรามักจะชอบแต่ถ้าเมื่อไหร่ลูกใช้สมองสมวัยของเขาเรามักจะไม่ชอบเช่นอะไรบ้างเวลาที่ลูกกรี๊ดเมื่อกี้คุณออฟไม่รู้อยู่หรือเปล่าที่ถามมาว่าลูกกรี๊ดตลอดเลยทำยังไงดีครับเรามักจะไม่ชอบและพยายามจะไปเปลี่ยนเขาหมายความว่าอะไรคือไม่ได้บอกว่าให้ลูกกรี๊ดต่อไปนะมันไม่ใช่บอกว่า
ครับ
Nicky ไม่ได้บอกว่ามันดีแต่หมายความว่าให้เราหัดยอมรับว่าเขาใช้สมองสมวัยของเขาเออมันเป็นเรื่องปกติที่สมองของเขาจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบนั้นอย่างน้องเฮนรี่อย่างเงี้ยเก้าขวบก็ไม่กรี๊ดแล้วใช่ไหม
ถูกครับไม่มีครับ
เออไม่มีแล้วไม่มีกรี๊ดแล้วเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะอายุมันสมเหตุสมผลที่เขาจะไม่มากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหรือกระทืบเท้าเหมือนเด็กสามขวบหรือลงไปนอนคานแบบนั้นเขาจะไม่ทำแล้วเพราะเฮนรี่เก้าขวบแล้วจะสิบขวบแล้วดังนั้นสมองด้านการเรียนรู้และตรรกะเหตุผลน่ะมันทำงานแล้วถ้าลูกของเรายังอยู่ในช่วงวัยไหนเราต้องเช็คนิดนึงคุณก๊อฟเมื่อกี้ที่บอกว่าลูกกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตลอดเลยลองเช็คดูว่าลูกเก้าขวบแบบคุณเฮนรี่หรือเปล่าถ้าเก้าขวบแต่ยังกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอ่ะต้องมาเช็คแล้วว่าเอ้ยทำไมเขาจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือบางคนอายุสามสิบกว่าแล้วหรือสี่สิบกว่าแล้วอกหักแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหรือบางทีไปตบกับไอ้มือที่สามที่มาแล้วก็ไปยืนเถียงกันตบกันอยู่ตรงนั้นอ่ะจังหวะนั้นคุณใช้สมองด้านเหตุและผลมากพอหรือเปล่าแล้วอย่างเด็กเนี่ยเขาฟังคุณเนี่ยเปิ้ลพูดปุ๊บวันก่อนพ่อพูดว่าพ่อเหนื่อยเฮ้ยเขาเลยเช็คเลยว่าอะไรบ้างที่พ่อเหนื่อยเขากำลังเช็คว่ามีอะไรอีกไหมที่พ่อเหนื่อยในพฤติกรรมอะไรที่เขาทำอยู่หรือเปล่าเพราะเขาเห็นพ่อเหนื่อยแล้วพ่อหงุดหงิดใส่เขาเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องรับอารมณ์เหมือนกันแล้วเขาต้องเห็นพ่อเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าจังหวะที่ผมดื้อเนี่ยพ่อเหนื่อยไหมแล้วคุณพ่อก็ตอบดีด้วยคุณพ่อไม่ได้ตอบว่าแบบเหนื่อยมากเลยลูกแบบทีหลังหนูก็อย่าดื้อให้มันมากนะบางบ้านแบบนี้แต่คุณพ่อเปิ้ลบอกว่าตามสมองของลูกอ่ะพ่อก็ต้องรับอารมณ์ของสมองของหนูคือเด็กอาจจะงงได้นะว่าพ่อตอบยังไงว่างง
ไม่มีเลย
<laughs> แต่พ่อกำลังพูดถึงว่าเนี่ยแหละสมองอารมณ์ของลูกมันกำลังสนุกไงกำลังอยากจะดูไงพ่อก็ต้องแบบรับอารมณ์เนาะคือพ่อไม่ได้โทษว่าเด็ก
ใช่
เด็กไม่ดีหรือเด็กดื้อหนูก็อย่าดื้อมากๆสิพ่อจะได้ไม่เหนื่อยไงบางครั้งผู้ปกครองพูดแบบนี้เว้ยซึ่งเด็กก็จะแบบอ้าวกูผิดเหรอกูผิดตรงไหนกูแค่อยากสนุกกูแค่อยากใช้อารมณ์และปลดปล่อยอารมณ์ของกูกูผิดมากเลยเหรอดังนั้นบางครั้งผู้ปกครองก็จะมองเด็กว่าเด็กมันดื้อเพราะเขามองจากเหตุและผลว่าหนูเอาวิตามินของแม่ไปบีบได้ยังไงเพราะเขามองจากเหตุและผลเขาไม่ได้มองแบบพ่อเปิ้ลที่ที่มองว่าเออเข้าใจว่าอารมณ์ของลูกแล้วตอนนี้คือพ่อก็เหนื่อยนะพ่อต้องรับอารมณ์สมองด้านอารมณ์ของหนูนะดังนั้นเด็กเขาก็ทำตามอารมณ์ของเขาลองย้อนกลับไปตอนเก้าขวบเราก็สนุกสนานอยู่เหมือนกันแล้วแม่ก็บังคับให้เราขีดเส้นให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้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 แล้วสุดท้ายตอนนั้นเราก็เจ็บปวดใช่ไหมแต่สุดท้ายมันก็หล่อหลอมให้เราเป็นเราใช่ไหมคุณแอปเปิล
ใช่ฮะเป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆกับทหารอะแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก
เออจริงตอนแรกที่ Nicky คุยกับพี่อ่ะ Nicky ยังรู้สึกเหมือนว่า พ่อเป็นทหารปะ
มีเรื่องแค่อีกเรื่องหนึ่งเฮนรี่เขาดูเขาดูหน้าตาพี่ออกด้วย
ว่า เออ
พ่อพ่อเป็นอะไรวันนี้ทำไมไม่ยิ้มพี่ก็ต้องบอกอ๋อตอนนี้พ่อเครียดอยู่พ่อเครียดอยู่นะครับเขาเขาก็จะบอกว่าอ๋องั้นเฮนรี่ไปแล้วนะครับ
เออ <laughs> ไปดีกว่า
เขาก็จะไม่อยู่ในส่วนของเขาเขาก็จะมานั่งพ่อทำอะไรอยู่พ่อดูอันนี้ให้เฮนรี่หน่อยได้ไหมเขาจะเขาจะจัดตั้งแต่พอเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นรับอารมณ์ลูกได้ได้ดีขึ้นเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยช่วงจังหวะเนี้ยพ่อยังทำงานอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกับเขา
อ่า เนี่ย อืม อืม พอเรามาเรียนแล้วเรารู้จักตัวเองก่อนควบคุมตัวเองก่อนที่จะไปเปลี่ยนลูกเขาก็เลยรู้จักอารมณ์ตัวเองได้มากขึ้นเพราะเราไปช่วยเขาเห็นอารมณ์ตัวเองมากขึ้น
ครับ
เราเคารพเขาเขาก็เคารพเราเขามองเราตามันลิงก์กับสมองอยู่แล้วเท่ากับว่าเราเห็นปุ๊บเราคิดเลยไม่มีมนุษย์คนไหนนะที่เห็นปุ๊บแล้วบอกว่ามึงวางชุดข้อมูลนี้ไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดไม่มีส่วนใหญ่เห็นปุ๊บคิดเลยหมายความว่าสมองของเฮนรี่จังหวะนั้นตรรกะและเหตุผลมาแล้วเพราะเขาจำได้ว่าเวลาพ่อเครียดน่าจะเป็นแบบนี้เวลาพ่อยิ้มแปลว่ามีความสุขตรรกะและเหตุผลของเขาทำงานจังหวะนั้นเขารู้จักว่าอารมณ์นี้อารมณ์ไหนพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมพ่อไม่ยิ้มความไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าอารมณ์มันเปลี่ยนเนาะพ่อไม่ยิ้มเลยเขาเลยถามสัญชาตญาณของเขาก็มาแล้วว่าพ่อยังไม่พร้อมเขาก็ถอยกลับไปอยู่ในที่ที่เขาคู่ควรหรืออาจจะอยู่ตรงนั้นแหละอาจจะเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ
พอแล้วพี่พอพอพี่ได้ได้เรียนคอร์สแล้วก็ได้เอามาใช้เนี่ยที่พี่เจอสิ่งที่น่าประหลาดใจกับตัวตัวลูกเองซึ่งซึ่ง พี่ก็ไม่คิดว่าเขาเขาจะมันมันเป็นเรื่องเล่าที่มันต้องเจอเองอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างที่ Nicky บอกแหละคือเรื่องลูกมันมันดูแค่สามนาทีมันไม่จบอ่ะตอนที่พี่เรียนกับ Nicky ลูกเราวันนี้กับพรุ่งนี้มันไม่ไม่เหมือนกันประทับใจในตัวเขานะ